สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Bowbarbies ทุกคนนะคะ วันนี้โบจะมารีวิวอีกแล้ว โบจะมารีวิวหม้อหุงข้าวดิจิตอลนะคะ แต่ทำไมถึงมาซื้อหม้อหุงข้าวดิจิตอลอันนี้มีเหตุผลค่ะ โบเคยไปซื้อ เอ้ย เคยไปใช้หม้อหุงข้าวดิจิตอลของเพื่อน แล้วรู้สึกว่าข้าวที่หุงมามันอร่อยกว่าข้าวที่เราเคยหุงมา ไม่ว่าเราจะหุงดีแค่ไหนกับหม้อปกติ มันก็ไม่ perfect เหมือนที่เราหุงกับหม้อดิจิตอล ซึ่งมันทำให้โบเปลี่ยนความคิดแล้วพอหม้อหุงข้าวที่บ้านเสีย โบก็เลยสั่งมาเลยค่ะ ต้องดิจิตอลเท่านั้น สำหรับหม้อหุงข้าวดิจิตอลที่โบซื้อมาเนี่ย เป็นหม้อหุงข้าวดิจิตอลของ Tefal นะคะ รุ่น Easy Rice RK เจ็ดสามสองหนึ่งหกหก ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ หรือว่า สิบ ถ้วยข้าวตวงนั่นเอง ก็กินได้หลายคนเลยแหละ แต่เขาแนะนำสำหรับ สองถึงสาม คน แต่สำหรับบ้านโบอ่ะ สอง สองถ้วยต่อวันก็กินได้สองวันแล้วอะสำหรับราคาที่โบได้มานะคะ โบซื้อจาก Shopee เดี๋ยวจะขึ้นร้านไว้ให้ตรงนี้นะคะ จริง ร้าน ที จี Electric ค่ะ จากจังหวัดตรังเนาะ ส่งมาจากจังหวัดตรัง ก็ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีค่าจัดส่ง สามสิบเก้า บาท รวมเป็น หนึ่งพันสองร้อยหก บาท แต่อย่าเพิ่งรีบซื้อเหมือนโบ เพราะโบเนี่ยมันเสียไง โบจำเป็นต้องซื้อใช่ไหม มันจะมีช่วงลดราคา มันจะมีให้คอยคืนใน Shopee ก็ให้เพื่อนๆจับตาดูไว้ แล้วก็ได้จังหวะดีๆนะคะ ก็ซื้อเลย บางคนไปอ่านคอมเมนต์มา บางคนได้มา เก้าร้อย กว่าบาทเองอะ แปดเก้าร้อย ช่วง flash sale อะไรเงี้ย ซึ่งช้ำใจนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเรารีบใช้ไง สำหรับการลดครั้งต่อไปเนี่ยที่จะลดเลยก็คือวันที่เก้าเดือนเก้าพรุ่งนี้ วันนี้โบทำวันที่แปดเดือนแปด เอ้ยวันที่แปดเดือนเก้า พรุ่งนี้เก้าเดือนเก้าจะมี presale ลดราคา เอ่อ โบเห็นนะ เดี๋ยวโบจะขึ้นให้ของของ Lotus ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบรนด์ Tefal อ่ะ ก็น่าสนใจมาก แล้วก็ เอ่อ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ายังไม่ทัน เก้าเดือนเก้า เพื่อนๆก็รอ สิบเดือนสิบ สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด สิบสองเดือนสิบสอง มันก็จะมีลดราคามาตลอด แต่ว่าบางทีเราอดใจไม่ได้ไง เพราะว่ามันยิง ad กันปุ้งปังปุ้งปังเลยนะว่า เฮ้ย presale เก้าเดือนเก้าให้เตรียมนู่นนี่นั่น ซึ่งโบก็ ก็เล็งไว้บางอย่างนะโบเล็งลำโพงไว้ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวโบค่อยมารีวิวอีกแล้วกัน สำหรับหม้อหุงข้าวรุ่นนี้นะคะ หม้อหุงข้าว พูดหม้อหุงข้าวไปเรื่องนึงละ หม้อหุงข้าว Tefal รุ่นนี้เดี๋ยวโบให้ดู นี่เลยค่ะ เขาส่งมาให้ดีนะ ทางร้านส่งมาให้ดีก็เร็ว นี่ค่ะ หม้อ นี่เป็นรุ่นนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็น Tefal อันนี้ made in China นะ แต่ Tefal ที่จริงเป็นแบรนด์ฝรั่งเศส ซึ่งถ้าเพื่อนๆรู้ดีอะ Tefal จะดังในเรื่องกระทะเทฟลอนน่ะ เคยได้ยินไหมกระทะ Tefal มันจะดีมากเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีของเขานะ แต่ว่าโบไม่เคยใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นของ Tefal เลยก็เลยลองสั่งดูลองลองอะไรนะ ลองมา test ดูสำหรับ Made in China ก็เลยจะต้องทำใจนิดนึงว่ามันไม่เหมือนกับ Made in Japan Made in Japan หรือ Made in ยู เอส หรือ Made in คือคุณภาพอะเนาะมันก็จะบอกได้ถึงแหล่งที่มา แหล่งที่มาจะบอกคุณภาพได้ประมาณนั้น ก็เหมือนเสื้อผ้าถ้า Made in Thailand ก็จะเนียบกว่า Made in China ก็นี่ค่ะ ตัวนี้เลยที่โบซื้อมาแด้แเดี๋ยวโบขยับให้ดูดีกว่าแด้แด้โอ้ยไม่เห็น <laughs> ค่ะสำหรับคุณสมบัติของหม้อรุ่นนี้นะคะ หม้อข้างในเป็นหม้อโถทรงกลม non-stick เห็นไหม ผ่านการใช้งานมาแล้วเห็นไหม ใช้จริงจ้ะรีวิวจริง นี่ค่ะ เป็นหม้อโถทรงกลมเคลือบ สี่ ชั้น หนา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ มีฟังก์ชันอุ่นต่อเนื่องหลังจากหุงข้าวเสร็จเรียบร้อย มันจะอุ่นต่อเนื่องให้เรานาน สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ความจุนี่บอกไปแล้ว หนึ่งจุดแปด ลิตร หรือว่า สิบ ถ้วยนะคะ มีโปรแกรมทำอาหารกี่โปรแกรม ดูได้หน้านี้เลยค่ะ มีโปรแกรมทำอาหารทั้งสิ้น แปด โปรแกรมนะคะ มีอะไรบ้าง หุงข้าวขาว ข้าวกล้อง ข้าวต้ม หุงด่วน ตุ๋น อุ่นอาหาร นี่เลยค่ะ เป็นระบบ เอ ไอ ก็ต่อไปกำลังไฟฟ้าที่ใช้นะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ สายไฟ สายไฟถอดเก็บได้นะคะ นี่เลยแยกส่วนมา จะว่าดีก็ดี จะว่าไม่ดีก็ไม่ดีนะ ถ้ามันถอดได้เนี่ย คือมันจะก็จะหาย ถ้าเก็บไม่ดีก็ต้องเก็บให้ดีๆ <laughs> ก็ที่เขาแถมมา แถมอะไรมา แถมหม้อนึ่งมา ถาดนึ่งมา แล้วก็ทัพพีหนึ่งจวักหนึ่ง ของภายในเนี่ยค่ะ พวกหม้อพวกอะไรอย่างเงี้ย ใช้ล้างกับเครื่องล้างจานได้ เดี๋ยวนี้เครื่องล้างจานเริ่มฮิตในไทยแล้วเนาะ ก็ใช้กับเครื่องล้างจานได้ แต่การใช้กับเครื่องล้างจานบ่อยๆ มันจะทำให้สีหม้อซีด ถึงไม่ใช้เครื่องล้างจานล้างปกติสีหม้อก็ซีด โบก็เลยไปหาข้อมูลมาว่าถ้าสีหม้อซีดเป็นอันตรายไหม เขาเคลมบอกว่าไม่อันตรายใช้ได้ปกติ แต่ว่าถ้าเราล้างหลายๆครั้งแล้วด้วยหม้อ ด้วยด้วยเครื่องล้างจานหรือว่า หรือว่าที่เราล้างกับปกติเนี่ย ข้างในเนี่ย non-stick มันจะที่เคลือบมันจะหาย ต้องเอาน้ำมันเนี่ยค่ะ ทาภายในเล็กน้อยนะ ถ้าเราล้างหลายๆครั้งแล้วรู้สึกว่ามันซีดอ่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว non-stick มันจะ มันจะทำให้ข้าวติดหม้ออ่ะ เออ เพราะ non-stick หน้าเคลือบมันออกไป มันร่อนออกไปใช่ไหมล่ะ ก็จะต้องเอาน้ำมันมาทาเล็กน้อยนะคะ อันนี้ที่โบหาข้อมูลมาสำหรับตัวนี้ดียังไง หม้อตัวนี้ดียังไง เคลมว่าเป็น เอ ไอ หุงข้าวด้วยระบบ เอ ไอ เป็นยังไง คือมันจะปรับอุณหภูมิเอง ปรับความร้อนเอง เวลาเท่าไหร่มันคิดเอง แล้วมันก็จะทำให้ข้าวเราออกมา perfect สมบูรณ์ที่สุดนี่ที่เขาเคลมมาสำหรับ หม้อนี่ดียังไงทำไมต้องหม้อโถทรงกลมมันเป็นระบบ fuzzy logic fuzzy logic ก็คืออะไรมันก็คือระบบหมุนเวียนกระจายความร้อนได้ต่อเนื่องเหมือนดังนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมมันจะ present ระบบของมันเลยเนี่ย fuzzy logic นะคะมันทำให้การกระจายไอน้ำกับความร้อนทั่วถึงทำให้ข้าวเราอร่อยมันบอกว่าอย่างนั้น แล้วก็เราสามารถนึ่งตะไคร้นึ่งอาหารนึ่งนึ่งตะไคร้นึ่งอาหารไปพร้อมกับหุงข้าวได้ในตะแกรงเนี่ยก็คือเอาตะแกรงใส่ลงไปในโถ ข้างล่างหุงข้าวได้ ใส่ของลงไปเช่นปลาเช่นผักแต่ อย่าอันนั้นต้องเอากระดาษไขรองถ้าสมมติเราไม่อยากให้น้ำมันลงไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราอยากให้น้ำผักอะไรลงไปเพื่อหุงกับข้าวเราก็ไม่ต้องลองใช้กระดาษไขรองได้นะคะแต่เขาเตือนว่าอย่าอย่า อะไรนะอย่าวางอาหารเลยมามันต้องมันต้องวางแค่ประมาณครึ่งหนึ่งเพื่อให้ระบบไอน้ำมันหมุนเวียนได้ทั่วหม้อคือให้มันมีสเปซภายในหม้อเนาะ ระยะเวลาที่โบไปหาข้อมูลมาก็คือข้าวขาวข้าวกล้อง นึ่งหรือว่าหุงด่วนเนี่ยมันใช้ระบบ เอ ไอ มันจะคำนวณเวลาเองว่าเวลาประมาณเท่าไหร่ในการหุงซึ่งเขาจะให้ข้อมูลแบบคร่าวๆมาว่าข้าวสี่ถ้วย จะหุงใช้เวลาประมาณ สี่สิบสาม นาที ประมาณ สี่สิบสาม นาทีนะ แล้วก็พวกหุงด่วนเนี่ยมันจะทำให้เร็วขึ้น เก้า นาทีก็คือใช้เวลาประมาณ สามสิบสี่ นาทีก็ครึ่งชั่วโมงอะหุงข้าวอะใช้แบบหุงด่วนอะนะแต่ถ้าแบบไม่หุงด่วนก็สี่สิบกว่านาทีงั้นให้เผื่อเวลาเวลาจะกินข้าวมาโมโหหิวแล้วหุงข้าวเลยไม่ได้นะมันไม่สุกให้ตามใจนะเพราะมันใช้เวลามันนานกว่าหม้อปกตินะคะหม้อปกติเร็วมากนะประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแต่อันนี้สี่สิบ นาทีนะคะ ก็ ข้าวต้มพวกข้าวต้มซุปเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งตุ๋น จะใช้เวลาประมาณแปดชั่วโมงแล้วก็อุ่นเนี่ยใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาทีนี่คือเวลาคร่าวๆที่เขาให้มา แล้วก็เขาทิปมาว่าเขาให้เคล็ดลับมาว่าหลังจากหุงข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เปิดฝาหม้อแล้วก็คนข้าวต่อ เล็กน้อยให้แบบคนให้มันทั่วแล้วก็อุ่นต่ออีก สองถึงสาม นาทีแล้วค่อยกินอันนี้มันเหมือนการหุงข้าวญี่ปุ่นน่ะมันก็จะทำให้หุงข้าวได้ได้ข้าวอร่อยมากขึ้นซึ่งหม้อเนี่ยโบจะหุงข้าวอยู่ สองชนิดที่โบหุงที่บ้านประจำนะคะก็คือข้าวขาวกับข้าวญี่ปุ่นซึ่งก็ทำได้ดีแต่ว่า เดี๋ยวมาคอมเมนต์ทีหลังว่าแต่อะไรก็สำหรับการรับประกันนะคะการรับประกันอุ้ยลืม หลังจากหุงข้าวเสร็จมันจะอุ่นต่อเนื่องให้อีกสิบสองชั่วโมงก็คือเหมือนเราได้กินข้าวร้อนตลอดเวลามันจะอุ่นไปเรื่อยๆของมันอัตโนมัติเองเราไม่ต้องไปกดอะไรต่างๆก็สิบสองชั่วโมงหลังจากที่เราหุงเสร็จนะคะก็เหมือนเราได้กินข้าวร้อนจากร้านข้าวตลอดเวลาต่อไป ระบบรับประกันรับประกันเนี่ยจะต้องสแกน คิว อาร์ code มันมีมาให้ที่กล่องนะ นี่ค่ะ นี่ สแกน คิว อาร์ code เขาบอกว่าให้สแกนภายใน เจ็ด วัน แต่ของโบยังไม่ได้สแกนเพราะว่าน้องชาย สั่งให้น้องชายก่อนเมื่อเดือน สองเดือนที่แล้วนั่นแหละ แล้วเผอิญว่าน้องไม่ได้สแกนนะคะ แต่ว่าโบลองสแกนแล้ว มันยังสแกนได้แต่มันให้ใส่วันที่ที่เราซื้อเนาะ เอาเป็นว่า ถ้ายังไงก็ให้สแกนภายใน เจ็ด วันละกันเนาะ ก็ ค่ะสำหรับความคิดเห็นของโบต่อหม้อนี้นะ ก็คือมันใหญ่กว่าที่คิดมาก ลองดูสิ คือตอนแรกโบคิดว่ามันไม่ไม่ใหญ่ขนาดนี้ดูฝ่ามือโบนี่นะ ก็ ใหญ่ค่ะสำหรับ บ้านที่มีหลายๆคน แล้วก็มีพื้นที่บ้านหน่อยนะ บนโต๊ะอะไรเงี้ยที่วางได้นะ มันใหญ่มันดูเทอะทะนิดนึงนะคะ ก็สีสันอะไรก็ดูดูดูดีอะสำหรับหม้อนะคะหม้อโถทรงกลมโบว่ามันมันดูแบบก้องแก๊งไปหน่อยอะไม่ใช่ก้องแก๊งยังไงหรอกก็คือด้วยราคาพันกว่าบาทอะเนาะพันนิดๆอะ สำหรับโบที่เคยใช้ของเพื่อนราคาแบบสูงกว่านี้แล้วก็ยี่ห้อ made in Japan อะเนาะมันก็จะหนามันก็จะตึก แต่นี่มันรู้สึกว่ามันก็ made in China มันก็จะเบาๆบางๆ ก็ลอกลอกง่ายๆหน่อยเห็นไหมก็แต่เขาเคลมบอกว่าเออไม่เป็นไรมันมันมัน safety เนาะมันมันปลอดภัยเนาะมัน safe ที่จะกินก็ ฝากสำหรับคนที่คาดหวังว่ามันจะต้องปึ๊กต้องแน่นอะไรเงี้ยมันก็จะระดับหนึ่งอะนะคะ ด้วยราคาอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ต่อไป ทำความสะอาดยาก อันนี้ที่โบแบบ concern มากคือทำความสะอาดยากเพราะว่าเวลาหุงข้าวเสร็จใช่ไหม ไอ้ตรงเนี้ยมันถอดออกไม่ได้อะค่ะ มันถอดออกมาล้างไม่ได้เนาะเวลาโบล้างโบทำไงโบยกไปทางหม้อเนี่ยค่ะ แล้วโบก็คว่ำลงอย่างนี้แล้วโบก็ล้างแล้วก็ฉีดน้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาหุงข้าวเสร็จอะน้ำจากข้าวมันจะไหลลงมาตรงรูตรงเนี้ย มันเหมือนเป็นที่กักเก็บน้ำอะแล้วมันก็จะทำให้แบบ เหม็นน่ะมัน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 ไม่สะอาดเนาะมันมัน ทำความสะอาดยากอะเออแล้วก็ตรงนี้นะคะมันถอดออกได้นะ หุงข้าวเสร็จถอดออกไปล้างไปทิ้งนะคะ มันเก็บไอน้ำเก็บพวกอย่างเงี้ย ถ้าทิ้งไว้อะมันจะขึ้นรา แล้วมันก็จะเหม็นนะมันทำให้ข้าวเราเสียเร็วด้วยนี่ตรงนี้ถอดได้นะคะ นี่โบเขาถอดล้างล้างยากหน่อยต้องใช้แปรงอันเล็ก ๆ นะคะเขี่ยเขี่ยเขี่ย ก็โบเป็นคนชอบถอดหมดเนาะแล้วก็เวลามันร้อนๆอ่ะ อย่าเอามือไปอังตรงนี้อย่าเอามือไปปิด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ burn ได้เห็นไหมเขาโชว์เลยว่าห้ามทำนะคะ ก็ ไม่โอเคตรงนี้แหละ ส่วนระบบข้างในก็ ดีอ่ะ อันนึงที่ลืมอ่านลืมดูก่อนนะคะ ก่อนจะซื้อก็คือมันตั้งเวลาหุงไม่ได้ ก็ใครที่คิดว่าจะตั้งเวลาไว้หุงตอนตีห้าก็ไม่ได้แล้วเนาะแต่บางยี่ห้อเนี่ยทำได้นะ ก็ ราคาก็จะแพง up ไปอีก step หนึ่งนะคะ ก็คือตั้งเวลาว่าให้มันหุงกี่โมงกี่โมงกี่โมงมันก็จะหุงตามที่ ที่เรานั่นไว้เนาะที่เราตั้งไว้ ต่อไป ข้าวจากการประสบการณ์การหุงข้าวมีติดก้นหม้อ เหมือนเป็นดังอะ่ะ เป็นดังข้าว ดังรู้จักไหม <laughs> ภาษากลางหรือเปล่าดังเนี่ย ก็คือมันจะแข็งๆติดก้นหม้อเล็กน้อยเนาะเหลืองๆ มันไม่ perfect ไม่อร่อยเท่าอีกยี่ห้อหนึ่งที่แพงกว่านี้ ก็ตามราคาอีกละ <laughs> ก็ตุ๋นอร่อยดีโบตุ๋นมาแล้วตุ๋นขาหมูนะคะ แต่ว่าใช้ระยะเวลานานหน่อยมันก็จะตุ๋นของมันไปเรื่อยๆเนาะก็อร่อยมากเลยแหละ แล้วก็ทำข้าวต้มก็ได้ ข้าวต้มก็อร่อยเหมือนกันข้าวนี่สวยเลยนะคะ แล้วก็ที่โบเคยทำอีกก็คือข้าวญี่ปุ่นข้าวเหนียวหุงได้ปกติข้าวญี่ปุ่นข้าวเหนียวกดข้าวขาวนี่เลยค่ะ กดตรงนี้มันก็หุงของมันไปปกตินะคะ แต่ว่าให้ perfect เหมือนที่เคยใช้ยี่ห้อ Made in Japan อันนู้นก็ไม่ใช่อ่ะเนาะมันก็ตามสภาพ ถ้าใครกำลังไหว คือมีต้นมีทุนเยอะหน่อยก็บอกว่าอันนี้ไม่ค่อยโอเค ถ้าสมมุติว่าไหวก็ไปไปอีกแบรนด์หนึ่งดีกว่า แบรนด์ญี่ปุ่นนะ มันจะโอเคกว่า เพราะว่าเรื่องหุงข้าวอะต้องยกให้แบรนด์เอเชียเนาะ ถ้าแบรนด์ฝรั่งเนี้ยมันจะหุงข้าวแบบไม่ค่อยรู้ใจเท่าไหร่ ที่เขาที่ได้ยินเขาพูดกันมานะ ซึ่งบอกว่าโบก็เห็นด้วยแหละ ก็ตามราคานะคะโบก็ให้คะแนนแปดเต็มสิบแล้วกัน เพราะว่าพันนิดๆถ้าเสียก็คงไม่ส่งซ่อมอะถ้าเสียก็คงนั่นเลย ถ้าใช้ได้ปีสองปีก็คุ้มแล้วใช่ไหมก็ก็เป็นอะไรที่อย่าคาดหวังเกินราคาแล้วเดี๋ยวเราจะผิดหวัง เอาตามเอาตามราคาเนาะก็ส่วนวันที่เก้าเดือนเก้าเนี่ย ถ้าใครเล็งๆไว้ก็ซื้อแต่ว่าที่โบไปเช็คอะ่ะ มันจะเว็บไซต์มันจะเหมือนไปเพิ่มราคาของ แล้วพอลดลงมาก็ราคาเท่าปกติที่มันขายอยู่ตลอดนั่นแหละ นั่นคือ trick ของการค้าขาย เขาจะเข้าไปเพิ่มราคาของในวันที่จะลดราคา เพื่อให้ราคาตีกลับมาราคาใกล้เคียงกับราคาปกติ ซึ่งก็อย่าไปติดกับมาก แต่ถ้าเรามีแบบโค้ดลดเวลาลดลดพิเศษกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยที่ใช้ได้แล้วก็แล้วก็ได้กำไรเนาะช่วง flash sale อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามเดี๋ยวโบจะพยายามรีบตัดแล้วก็อัปโหลดเลย แต่ว่าอาจจะแบบนะติดติดขัดขัดหน่อยก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ มือใหม่รีวิวที่ไม่มีสคริปต์อะไรเลยเนาะบางทีมารีวิวด้วยความรู้สึกตัวเองล้วนๆด้วยความรู้พื้นฐานตัวเองล้วนๆไม่ได้ไม่ได้ลงลึกอะไรแต่แล้วก็เวลามีใครมีคำถามอะไรโบก็จะตอบทุกคนเลย แล้วก็มีอะไรแนะนำติชมโบก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ จะถามจะติจะชมจะอะไรก็ถามไว้ได้เลย ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย